สวัสดีครับพี่น้องครับผมเนาะ สวัสดีบรรยากาศยามบ่ายๆ บ่ายแก่ๆ ครับพี่น้องครับผมนะ บรรยากาศพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ตอนเช้าตื่นมาก็อากาศเย็นสบาย พอสายๆ มาอากาศก็ร้อนจ้าพี่น้องจ๋า นี่ก็สิมาบอกว่าอยู่จั่งใดพี่น้องเนาะ ผมก็เป็นร้านขายของชำเล็กๆ จ้าพี่น้องจ๋า ในซอยครับผมนะ ในซอยมะขามหวานหรือคุ้มกระโดนจ้าพี่น้องจ๋าเนาะ นี่ก็ได้สั่งของมาใหม่พี่น้อง สั่งของมาใหม่ก็คือว่าอิฐครับผม อิฐกับปูนนะ อิฐปูนเหล็กเส้น เพราะว่าเอามากั้นห้องพี่น้องนะ จะนำมากั้นห้องพี่น้องนะ อิฐก็ประมาณ 200 กว่าก้อนแหละ นี่ ก็สิกั้นหม่องนี้พี่น้องนะ จะทำเป็นสองล็อก สิกั้นตรงนี้เสมอเสานี่แหละ สิกั้นหม่องนี้แหละ สิกั้นหม่องนี้ฮอดพุ้น น้องสุดพุ้นละ จะกั้นห้องตรงนี้เป็นสองห้อง จะให้เป็นห้องเก็บของพี่น้องนะ ทำเป็นหม่องเก็บของ บางคนว่าคือว่าต่อตัวใหม่เลยครับผม ต่อได้ครับผมนะ แต่ว่าไม่อยากต่อนะ เพราะว่าเราจะกั้นห้องดีกว่า มันง่ายกว่าพี่น้องนะ เพราะว่าบ่ต้องไปซื้อเหล็กซื้อเสาอีกหลายอย่างเนาะ ซื้อซันไทอีก ซื้อกันซันชีทอีกหลายอย่าง เฮาเอาตัวเก่าเฮาก่อน เฮาสิกั้นห้องนี่แหละก่อนพี่น้องนะ ถึงจะจ้างช่างไซคือเก่าแหละ ซอยแหละพี่น้อง เพิ่นเอาเป็นลูกน้องให้คือเก่าแหละพี่น้อง สิกั้นห้องนะ จะติดประตูสองบานแหละ ฝั่งนี้แหละ ติดประตูสองบานนะพี่น้อง กั้นห้อง เพราะว่าเราก็จะเหลือแค่สองล็อกทีนี้นะ ทีนี้มันก็เป็นสามล็อกสามปล่องแล้วพี่น้อง เห็นบ่นี่ มันมีสามปล่องเลย มันจะมีสามปล่อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันจะมีสามล็อก แต่เราจะกั้นห้องให้เหลือสองล็อกพี่น้องนะ ว่าตรงนี้จะทำเป็นที่ทำงานนะ จะทำเป็นที่ทำงานเกี่ยวกับไม้ไผ่นะ เห็นบ่นี่พี่น้อง จะทำที่ทำงานเป็นทำไม้ไผ่ พวกเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่แหละ จะทำเป็นพวกซุ้มไม้ไผ่ พวกโต๊ะตู้เตียงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมนะ เห็นบ่นี่ ปูนก็สามสอบนะ เหล็กสามเส้น เพราะว่าเฮาใส่บ่หลายพี่น้องนะ เฮาใส่บ่หลาย ยังเหลือวงกบประตูหน้าต่าง โอ้ หน้าต่างไม่เอา จะเอาแต่แค่วงกบประตูนะ ว่าเราจะใช้เป็นประตูสำเร็จรูปเลยแหละ น่าจะง่ายกว่านะ เราจะนำมากั้นห้องครับผมนะ นี่สองล็อกนี่แหละพี่น้องนะ ซื้อมาก่อนพี่น้องนะ ค่อยเป็นค่อยไปแหละพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาก็บ่ได้มีหยังนะ เพราะว่าเราเกิดมาเราก็เป็นลูกคนจน เราไม่ได้มีอะไรเลย บ่ได้ว่าพ่อแม่ดอก แม่ก็บ่ได้มีหยังไว้ให้นะพี่น้องนะ ก็บ่ได้ว่าลาวดอก เกิดมาให้มือให้ตีนก็สู้ไปพี่น้องเนาะ คิดว่าน้อยใจบ่ ก็น้อยใจแน่อยู่ เกิดมาบ่มีหยังนำเขาเนาะ คิดว่าน้อยใจอยู่ แต่ก็สู้เอานะ ก็สู้เอาเลย แต่ว่าแต่ก่อนมีอยู่ เราขายถิ่มเบิดเนาะ อันนี้ก็เรื่องของท่านนะ ไม่ได้ว่าท่านหรอก ก็เรื่องของเขา เรื่องของพ่อแก่แม่เฒ่าของเขา ว่าพี่น้องเนาะ คนเฮาคันบ่มีก็สู้แล้วพี่น้อง สู้แหละ เฮาก็สู้ไปเรื่อยแหละ เก็บบาทเก็บสลึงไป ค่อยเป็นค่อยสร้างไปพี่น้องนะ ผมนะ บางคนเขามีหลายเขาก็ขายตัวพี่น้องเนาะ บางเทื่อพี่น้องเห็นบ่ บางเทื่อเขามีหิน <laughs> มีหินนะ บางเทื่อเขามีดิน มีไฮ่มีนาหลาย เทื่อเขาขายตัวพี่น้องเนาะ สำหรับผมบ่มีหยังจักอย่างเลย ผมสิไปคิดหยังมากมายตัว ค่อยทำค่อยสร้างเอาดีกว่า ว่าคนเรายังไม่ตายเนาะ ยังไม่ตายก็สู้ต่อไปแหละ ก็ว่าพี่น้อง ถ้าเฮาขยันนะ ถ้าเราขยันเราก็ไม่อดตายแหละ คือว่าแหละเนาะ ถึงจะไม่รวยมาก แต่เราก็ไม่อดตายเหมือนกันพี่น้องเนาะ ครับผมนะ นี่ก็ค่อยเป็นค่อยไปแหละพี่น้องเนาะ ทำหากินแบบสุจริต โอเคครับผมพี่น้องเนาะ ค่อยสู้เอาครับผมพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปถ่ายเบิ่งพี่น้องการทำห้องจ้าพี่น้องจ้า โอเคครับผมพี่น้อง